ขั้นตอนการปั้นปูนปั้น อันดับแรก ใช้เกรียงเขียนลายบนแผ่นโฟม โดยแบ่งให้เป็นสี่ส่วนเท่าๆกัน เขียนวงกลมตรงกลางเท่าเหรียญสิบบาท จากนั้นเขียนลายตาอ้อยลงในช่องสี่เหลี่ยมที่แบ่งไว้ทั้งสี่ช่อง อันดับที่สอง นำปูนปั้นปั้นเป็นรูปหยดน้ำ กดให้แบนเล็กน้อย ตรงกลางเป็นสัน จากนั้นนำปูนเทือกมาติดในลายตาอ้อยที่เราเขียนไว้ นำปูนที่ปั้นลงไปติดกดให้แน่น จากนั้นใช้เกรียงรีดปูนให้เรียบ และใช้เกรียงบากลาย ใช้ปลอกปากกากดลายตรงกลาง ทำแบบนี้ให้ครบสี่ตัว ลำดับถัดไป ปั้นปูนเป็นรูปวงกลมใส่ตรงกลาง ปากสี่ด้านระหว่างลายตาอ้อย แล้วปั้นวงกลมเล็กวางไว้ด้านบน ใช้ปลอกปากกากดตรงกลาง จากนั้นปั้นตาอ้อยตัวเล็กใส่ระหว่างลายตาอ้อยตัวใหญ่สี่ตัว สุดท้ายรอปูนเซ็ตตัวประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมง เมื่อปูนเซ็ตตัวแห้งแล้ว สามารถนำไปประดับตกแต่งได้เลย ขอบคุณค่ะ